สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่กำลังจะสั่งซื้อในส่วนของตัวโดรนนะครับตัว Neo นะครับในส่วนของ Mini สี่ เค หรือในส่วนของ Mini สี่ Pro ก็ตามเพื่อนๆเราจะไปบินนะครับขึ้นลงด้วยมือเปล่านั่นเองครับผมสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปบินท่องเที่ยวนะครับเอาขึ้นลงพื้นที่ที่แบบมันขึ้นลงยากนะครับผมป่าหญ้าสูงอะไรเงี้ยครับผมเราต้องการขึ้นจากมือแล้วก็ลงในส่วนของตัวมือของเรานั่นเองครับง่ายๆเลยครับผมการที่เรานะครับผมจะปรับในส่วนของตัวโดรนนะครับให้ ให้ในส่วนของตัวใบพัดหมุนนะครับกลางอากาศแบบนี้นะครับให้เรานะครับกดในส่วนของตัวรีโมทแบบนี้นะครับให้เป็นรูปนะครับตัว V ตัว V หาหาตัวเรานะครับตัว V แบบนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะหมุนนะครับใบพัดแต่ว่าอย่าเพิ่งปล่อยนะเพื่อนแล้วเราก็ดันนะครับผมในส่วนของตัวจอยด้านซ้ายมือนะครับดันในส่วนของตัวจอยซ้ายมือขึ้นนะครับผมในส่วนของตัวโดรนนะครับก็จะบินขึ้นไปแบบนี้นะครับเราไม่ต้องไปกลัวเพื่อนขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะปรับนะครับในส่วนของตัวจอยนะครับผมจอยนี้ จอยนี้ครับผมตัวขึ้นลงนะครับตัวซ้ายนะครับตัวขวานะครับผมขึ้นหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็แพนซ้ายแพนขวานั่นเองครับผมก็สามารถที่จะ ควบคุมได้เลยนะเพื่อนๆเห็นไหมควบคุมได้เลยนะครับเนี่ยขึ้นลงนะครับขึ้นหรือว่าลงนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเนี่ยครับผม ปึ๊บเดี๋ยวผมจะเอาหมุนก่อนนะครับหมุนหาตัวเรานะครับผมเห็นไหม ปื๊ดปื๊ดนะครับผมปื๊ดนะครับผมเห็นไหมตัวจอยนะครับผมเราไม่ต้องไปประมาทนะเพื่อนๆเราค่อยๆทำเพื่อนๆเห็นไหมจะสามารถที่จะถอยหลังได้เพื่อนๆเห็นไหมถอยหลังปื๊ดปื๊ดนะครับผมค่อยๆนะเพื่อนๆตัวถอยหลังนะครับจอยจอยด้านขวานะครับถ้าเกิดกดเข้าหาตัวคือถอยหลังขึ้นหน้าคือกดออกไปด้านหน้านะครับผมแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวจอยด้านซ้ายนะครับขึ้นลงนะครับหรือว่าหมุนนะครับหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวาแบบนี้นะครับผมอ่าง่ายๆเลยนะครับผมเห็นไหมจะ เราจะด้านซ้ายด้านขวานะครับจะเอาตัวโดรนลำนะครับมันไหลไปแล้วก็สามารถปรับได้ตัวด้านขวานั่นเองครับผมอันนี้ง่ายๆเลยแต่ถ้าเกิดเราจะเอาโดรนครับลงที่มือนะครับให้เรานะครับผมเอามือไปลองมันเลื่อนบินมาใกล้ๆเราก่อนเอาโดรนนะครับบินมานะครับผมใกล้ๆเราอย่างนี้ใช่ไหม เราเอามือนะครับเอามือไปแบบนี้ครับลองมันจะเด้งขึ้นไปแล้วเราก็กดลงเลย กดกดลงนะครับแล้วเราก็จับนะจับ จับแบบนี้นะครับผม จับแน่นๆเลยนะถ้าเกิดลมแรงนะครับมันก็จะสู้มือหน่อยนะครับแต่จับให้แน่นๆนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผมอย่าลืมนะเพื่อนๆเรากด V นะครับผมในส่วนของตัวจอยแบบนี้นะครับกด V นะครับผมเข้าหาตัวเรานะครับผม กด V กด V นะครับผมเข้าหาตัว อ่าแล้วก็กดขึ้นนะครับผมกดขึ้นแบบนี้เลย กดขึ้น แต่ถ้าเกิดเราจะเอาลงนะครับผมเอาลงมาเสร็จปุ๊บเอามือไปลองเพื่อนเอามือไปลองแบบนี้นะครับมันจะเด้งขึ้นไปแล้วก็เอาลงมานะครับเอาลงมาปึ๊บมันจะมีเซ็นเซอร์ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมอันนี้คือการเอาขึ้นลงด้วยมือเปล่าครับผมสำหรับเพื่อนๆเทคนิคมือใหม่นั่นเองสำหรับการที่เราจะไปท่องเที่ยวเนี่ยแล้วจุดขึ้นลงนะครับมันไม่ได้เรียบนะครับเราสามารถที่จะเอาขึ้นลงด้วยมือเปล่ากันได้นะครับสายท่องเที่ยวอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ